ก็สวัสดีครับ มาพ้อนี่แล้วครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่สวนสับปะรด เหมือนอย่างเคยครับผม นี่ครับ พาเขามาเอาหญ้ามักนัด ครับ เดี๋ยวผมพาเลยมาเบิ่ง สวนของนาดิดครับ นาดิดเพิ่นกำลังตัดมักนัดครับผม ตัดสับปะรดไปขาย ของเพิ่นสุกแล้วแปลงนี้ นะครับ นี่ก็เป็นอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองมะปากอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับ สับปะรดหรือมักนัด พันธุ์ปัตตาเวียครับผม เป็นสับปะรดศรีเชียงใหม่ครับ เป็น จุดเด่นครับเนี่ยครับ สุกครับ นี่เนาะ สุกแล้วมากเนี่ย ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ครับ ราคาดีอยู่ครับเพิ่น ผมช่วงนี้ มื้อนี้นาดิดเพิ่นตัด น้าแย่ก็ตัดซอย น้าหำเป็นคนแบกครับผม นะครับ นัด เป็นราคาครับสูง ราคาค่อนข้างสูงครับ เพราะสับปะรดมัน ขาดตลาดครับผม ราคาอยู่ที่สิบบาท ขึ้นครับ ลูกใหญ่ ตำนี้ก็พอดีแหละครับ ราคา ตัด เดี๋ยวผมพามาเบิ่ง งามๆครับ สวยๆมักนัด นี่ครับ สับปะรดพันธุ์ปัตตาเวีย โอ้แดดมาแล้วเด้อนะครับเว้ย
ว่าสิอยู่ดี
เปลี่ยนเนาะให้
มาอีกมื้อนึง
นี่ครับ
เอาป้ายาง
บืนกับมาตัดอีกคนนู้น
เงินตัดอีก
ตัด
เงินทั้งสองคนเดียว
บืนบอกเพิ่นแล้วบ่ไอ้เพิ่นกับกับเพิ่นบอกแล้ว
บอกผู้เดียว มันท้อนเจ้าของ
เมื่อยละ นี่ครับ แปลงนี้ก็อยู่ที่สองไร่ครึ่ง หัว เบิ่งครับมีแต่หมากสวยๆครับผม
หมากงาม
งามๆเนาะสอน ราคาก็สูง สองตัน เกือบสองตันไว้ถ้าเต็มนี่เนาะ
เจ้ามาแล้วบ่
สองตัน
ถึงบ่ไปรถเพิ่น
ลองตัดไป ว่าน่าไป ตรงมีซ้ำนี่สองตันสองตัน
อืมแปลว่า
ร้อยโล
น้ำหนักมันดี
หัวมัน
โอ้
หัวใหญ่
มันหัวมันขนาด
หนักคือหยังเด้อแต่ละหัวนะ
น้ำหนักดี อืม
อันตรงนี่
ค่ะจั่งซี้หนูว่าสามโลอยู่บ่นี่รุ่นนี้
อันตรงนี่ขึ้น
ประมาณพันสามโลเนาะ
อันตรงนี่ขึ้นท่อกันนี่สองตันกว่า
ส่วนเป็นมีขาย
มันตัวไปตัดได้ปะ
ว่าจะตัดมืออื่นมือเล็ม ของผมอายุละข้างกันเนี่ยข้างแปลงนี่แหละครับ แดดครับ เบิ่งครับ หญ้าคานี่เอาไว้ถ้าปกเลยถ้าคน สงสัยเนาะเอาไว้อย่างนี้ครับเอาไว้ถ้าปก ให้มันเป็นกรองแสงบ่ให้ แสงแดด บ่ให้แสงโดนผิวครับถ้าว่ามันโดนผิวมันที่เป็นแบบนี้ครับนี่ เห็นไหมครับมันจะเป็นด่าง ด่างแล้วผิวแล้วผิวด่างข้างในก็เนื้อก็สิเสียไปครับเนื้อที่เป็น ดำๆเป็นแกนแกน นี่ครับเขาเลย ปกไว้ปกกรองแสง ให้มันโดนแค่ผิวเผินครับ บ่ให้มันโดนเต็มๆถ้าโดนเต็มๆก็เสียไปครับนี่ตัวนี้ เสียเป็นเลย ปกไปนะครับมีจักลูกจักนั่นไปปกไปเท่านั้นครับ ทั้งแปลง ราคาตอนนี้ก็สูงอยู่ครับ นี่ลูกสวยๆงามๆ มันนี้เพิ่นก็ได้โอ้นี่ครับก็ ราคา ถ้าลูกใหญ่ๆนะครับ ประมาณสิบ โลละสิบห้าบาทสิบสี่สิบห้าบาทครับลูกหนึ่งสองกิโลก็ตกอยู่ที่สามสิบบาทครับนี่ครับ ลูกใหญ่ เพิ่นขายเป็นไส้ครับ ใหญ่กลางเล็กแล้วก็ก๊อปมีสี่ไส้ครับ นะครับ สี่ไส้ สี่ราคา สี่ราคานี่ถ้าเราบ่นั่นครับถ้าเราบ่หญ้าปลูกบ่ได้เห็นบ่ครับ มันสิเสียไปแบบนี้ครับผิว แล้วก็ เนื้อข้างในก็เสียครับ เสียบ่ได้เสียทั้งลูกครับเสียเฉพาะตรงที่ว่ามันโดนแดดครับโดนแดดเผาไหม้ เพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่บ่คือกันนะครับภาคเหนืออาจสิบ่ได้ปกครับ หรือภาคอื่นผมก็บ่รู้เนาะแต่ อีสานตอนบนอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายต้องปกครับต้องเอาหญ้าคาบ่มีหญ้าคาก็ใส่ฟางครับฟางหรือเฟือง ข้าวบ้านเรานี่แหละครับ ใส่ปก แต่ฟางอ่ะมันขี้ขาดเร็วถึกฝนถึกหยังแต่หญ้าคาก็สิอยู่ได้ อยู่ได้นานอยู่ พู้นล่ะเก็บเกี่ยวพู้นล่ะ ครับ นี่ครับ ปกคลุม สับปะรดศรีเชียงใหม่ครับ นี่ พามาเบิ่ง เพิ่นได้ตัดขายกัน ตอนกับเพิ่นเนาะราคาค่อนข้างที่จะสูงเนาะ ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ สับปะรดศรีเชียงใหม่ครับ อันนี้ครับปลูกไปเมื่อ ปลายปีที่แล้วครับเดือนพฤศจิกาครับผมผม ตอนนี้มันมันถึกช่วงแรงพอดีมันเพิ่งขึ้นนั่นนี่ครับ มันเพิ่งเขียวบางหันโอ้เหลืองตายครับ ให้คนมาเอาถอนหญ้าครับหญ้าพวก วัชพืช เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ฉีดปุ๋ยต่อครับผม ฉีดปุ๋ย ฉีดปุ๋ยเร่งใบเร่งรากให้มันใหญ่เร็วๆครับ ผมว่าประมาณ เดือนตุลาผมจะได้หยอดบังคับออกลูกครับจะมันขีดใหญ่ส่ำใดครับผม ปกติเจ็ดแปดเดือนก็ได้บังคับแล้วครับตั้งแต่เริ่มปลูกอันนี้มันติดแรง อันนี้ปลูกเดือนพฤศจิกา นี่อยู่ที่เจ็ดเดือนแล้วครับเจ็ดแปดเดือนปกติจะได้หยอดบังคับลูกแล้วครับ อันนี้ออกลูกเองครับ ออกลูกเองเขาก็หักทิมครับ มันบ่เป็นลูก ให้มันเกิดนอขึ้นมาใหม่ แตกนอขึ้นมาใหม่ครับ นั่นก็ขีด แปลงเก้าครับก็ขีดปั้นตัด ต้นออก ใส่รถปั้น รถตัดหญ้าใหญ่แล้วก็ ไถปลูกใหม่ครับนี่ล้อเนี่ยล้อล้อหักแหนงอยู่ครับผม ล้อหักนอขึ้นมาใหม่เอาหักออกแล้วผมก็ใส่ รถปั่นตัดขึ้นนะครับ เอาครับผมคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ